สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดห้านะครับคันนี้นะครับ ก็เข้ามาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีเวลารีวิวให้ดูนะครับนี่ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ เก่านอกเลยนะครับนี่ ระบบดีนะครับ ระบบดีนะครับ เตากระต่ายนะครับ safety ของตรง control ได้หมดนะครับนี่ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับเนี่ย อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดห้านะครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย นานๆจะมีมาทีนะครับเนี่ย ระบบ ระบบไฟฟ้าครบนะครับ ไม่ใช่เป็นเมกะปั๊มนะครับ เป็น เป็นยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นเมกะปั๊มนะครับ ไม่ได้ตัดเป็นเมกะปั๊มนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับนี่ สภาพสวยๆเก่านอกนะครับ เก่านอกญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นะครับ สภาพอย่างนี้สลักวงกลมเมื่อกี้ทำให้ใหม่แล้วนะครับ เนี่ย แต่ไม่ได้อัดจระบีนะครับ นี่ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ นี่ครับ เอกสารอินวอยนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ ใครสนใจก็มาลองดูได้นะครับ มาลองระบบได้นะครับนี่ ดูนะครับ ตัวเดินแรงมากนะครับ ตัวเดิน ตัวเดินแรงนะครับนี่ ดูไม่มีควันเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้ ใครหาหน้าแรงนี้ ใครหาไว้ใช้งานก็มาดูคันนี้ได้ครับ มีเงินอยู่ห้าแสน ห้าแสนกว่าบาทก็มาดูได้ครับ มาต่อรองได้นะครับนี่ นี่ครับ ไม่มีควันเลย ควันน้อยมากครับ ผมว่านานๆจะมีแบบนี้มาทีนะครับ สีเดิมๆสวยๆนะครับ อาร์มนี่ยาวอยู่นะครับ อาร์มนี่สวยอยู่นะครับนี่ เฟรมสวยนะครับ เฟรมสวยช่วงล่างนี่ดีเลยนะครับ โซ่ดีเลยนะครับเนี่ยใครหาไว้ใช้นะครับ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดห้านะครับนี่ ปกติเราเคยเห็นแต่ขีดสองขีดสามนะครับ นี่ครับมีแล้วนะครับขีดห้านะครับ ราคาห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ รุ่นนี้จะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหรือว่าใครมีไฟแนนซ์ก็ มาจัดได้นะครับ ใครมีไฟแนนซ์เอามาจัดเองได้นะครับ แต่ว่าเรามีไฟแนนซ์แต่ว่าไฟแนนซ์ไม่รับจัดรุ่นนี้นะครับ เขาจะจัดเฉพาะพวก รุ่นใหม่ๆขึ้นไปนะครับ พวก แซด เอ็กซ์ ร้อย แซด เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งไอร้อยยี่สิบขีดหนึ่งประมาณนี้นะครับ หรือรุ่นใหม่ๆขึ้นไปนะครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ แต่ว่าถ้าท่านไหนมีไฟแนนซ์ก็ลองเอามาจัดดูครับ ถ้าท่านคิดว่าจัดได้ก็มาลองดูได้ครับ มาลองได้นะครับ ไม่ว่ากัน แต่ราคานี้นะครับห้าแสนแปดหมื่นบาทนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยสบายสบายนะครับ <coughs> เป็นไงพี่
แอร์เย็นมาก
สภาพสวยดีเนาะ
ข้างในดี ออโต้ได้เร่งได้
ออโต้ได้ แบบไหน
ครับเนี่ย
ออโต้ได้แบบไหน
เนี่ย กดอีก ครับ
อ๋อ
เร็วช้าได้
ออโต้ได้
high low ได้
ใช่ไหมเตากระต่ายได้ไหม
เออ ได้หมด
เตากระต่ายได้หมดใช่ไหม
ได้ได้ได้ ตักเร็วตักช้าได้ปันน้ำฝนได้ อ่าไม่ได้ ไฟหน้าติด
ไฟหน้าติดหมด
เออกระต่ายได้เต่าได้
เตากระต่ายเตากระต่ายใช้ได้หมดเนาะเนี่ย
ได้ ได้ได้ได้
เนี่ยเตากระต่าย
เออ
ไอ
แอร์เดิมเย็น
แอร์เย็นเนาะ แอร์เย็นฉ่ำนะ
เอเอ ไอ ได้อยู่
ใช่ไหม เวลาเรานี่ control นี่
เบาเองได้
เบาเองได้เร่งเองได้ใช่ไหม
เนี่ยเบา เบาแล้ว แต่เราเร่ง
อ๋อแต่
ตัวนี้
ใช่ไหม
ออโต้
โอ้
อ่าเบาได้
อ่า
ดีอยู่นะกันเนี่ย
ดีเลย
เออ
ผมว่า
เก่าเก่าแต่ดีรุ่นเก่าหน่อย
เก่าแต่แต่เต็มร้อย
ใช้งานได้
ใช่ไหม
เออวันนี้ยังดูข้างในเต็มอยู่
ข้างในข้างในยังเต็มนะไม่มี ยังครบอยู่อ่ะ
เต็มเต็ม
ใช่ไหม
ไฟแอร์ยังเย็นนะ
แอร์เย็น
เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะ
ใช่ไหม
ในบ้านเราแล้ว
เป็นเก่าญี่ปุ่นแต่ใช้บ้านเราแล้วเนาะ
บ้านเราแล้ว
โอเค นี่ครับ
เรียบร้อย
สภาพนี้นะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับเตากระต่ายได้หมดนะครับสิบตู้ที่ control ได้หมดฮะ อ๋อเนี่ย เป็นเก่านอกญี่ปุ่นนะครับเก่านอกญี่ปุ่นนะครับเนี่ยสภาพเนี่ยครับ แอร์ข้างหลังยังเดิมๆนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ ภายในครบๆเลยนะครับ เนี่ยครับพวก พวกไอเนี่ยยังเหลือหมดเลยนะครับไม่มีที่ว่าเนี่ยครับ เนี่ยครับวิทยุวิทยุก็ยังมีนะครับนี่เนี่ยยังมีนะเนี่ยพวกเนี้ย ภายในก็สวยดีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ประตูประตูสีเดิมๆนะครับเก่านอกจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ แต่ว่ามาใช้งานในในไทยแล้วนะครับเนี่ยครับ ล้อนำเนี่ยครับล้อนำยังอยู่ในซองนะครับโซ่ยังไม่ยืดนะครับถือว่าโซ่ยังดีอยู่นะครับ เนี่ยครับฟิล์มก็ประมาณนี้นะครับฟิล์ม นี่ครับ เนี่ยครับ sprocket ก็พอได้นะครับเนี่ยสปอกก็พอได้นะครับเนี่ยโซ่นะครับเนี่ยโซ่ลิงก์ประมาณนี้เลยนะครับ บูทไม่มีแตกนะครับ บูทยังกลมดีนะครับ ถือว่ายังโอเค นะครับใบแท็กก็อยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย โซ่ก็พอได้นะครับ โซ่พอได้นะครับ เฟรม นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งปั๊มนะครับ ปั๊มก็ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ แห้งอยู่นะครับ ใครหาอยู่ก็มาลองคันนี้ได้นะครับมาลองดูได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสลักปุ้งกุ้งกีก็ทำใหม่หมดแล้วนะครับ ทำให้ใหม่นะครับนี่ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ เอวแน่นดีนะครับฟิล์มสวย สวยอยู่ แห้งๆเลยนะครับฟิล์มสวิงเนี่ย ใครสนใจมาลองดูได้เลยนะครับของดีอยู่ไม่นานนะครับของดีอยู่ไม่นานนะครับ ใครสนใจมาลอง มาลองระบบได้นะครับ มาลองระบบได้นะครับ นี่ครับ เครื่องนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีเครื่องนิ่มอยู่นะครับ แต่ว่า นะครับ อี เอ็กซ์ นะครับปีนี้ก็มีมาหลายคันนะครับน่าจะประมาณห้าคันนะครับขายแป๊บเดียวนะครับขายหมดนะครับ รถราคาถูกนะครับราคาไม่แพงก็ ก็ลูกค้าทุนน้อยก็เอาไปใช้งานกันนะครับเนี่ย ใครหารถไปใช้งานนะครับนี่ซีลกระบงกระบอกก็ไม่มีรั่วซึมนะครับนี่ บูมอาร์มไม่มีร้าวแตกนะครับ ใครทุนน้อยก็มาดูคันนี้ได้ครับระบบเต็มแน่นอนนะครับสภาพดีระบบเต็มนะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับยัง สวยๆเลยไม่มีผุเลยนี่ครับ ถือว่าโอเคนะครับนี่ แน่นๆเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสียดายแมคโครซิ่งนะครับใครสนใจรุ่นไหนอยากหารุ่นไหนอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดแปดนะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปด นะครับใครสนใจดูรูปก็เข้าไปดูในเพจเสี่ยนายแมคโครซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ